เช้าวันนี้นะคะไม่ใช่พระธรรมยอห์น หลังจากที่เราอ่านด้วยกันโตด้วยกันมาจนถึงพระธรรมยอห์นนะคะแต่ว่าวันนี้เราเบรกด้วยฮาบากุกนะคะ ฮาบากุกเป็นพระวจนะ เล่มสั้นมากนะคะสั้นมากมีแค่3บทเท่านั้นนะคะ3บทพี่น้องสามารถอ่านจบภายใน7นาทีนะคะ ผู้เผยพระวจนะฮาบากุกนะคะทำภารกิจช่วงท้ายเราก็ย้อนกลับไปนะคะช่วงก่อนนั้นเรา เทศนาเรื่องพันธสัญญาเดิมค่อนข้างมากว่าพี่น้องยังจะจำได้นะคะเราย้อนกลับไปก่อนที่ยูดาห์จะถูกบาบิโลนโจมตีนะคะ ฮาบากุกอยู่ช่วงนั้นนะคะ โดยทั่วไปเมื่อเราอ่านพระธรรมผู้เผยพระวจนะเล่มอื่นเราก็จะ พบว่ามักจะเป็นแบบคำเตือนนะคะการให้หันกลับจากการชั่วร้ายจากการนมัสการรูปเคารพนะคะจะเป็นการกล่าวโทษ อิสราเอลนะคะให้สำนึกผิดต่างๆนานาแต่ว่าฮาบากุกไม่เป็นแบบนั้น ในฮาบากุกไม่มีคำเตือน แต่เป็นการตั้งคำถาม เป็นคำโอดครวญ ต่อพระเจ้า เป็นบทสนทนาส่วนตัวระหว่างฮาบากุกเองกับพระเจ้า จริงๆมันเหมือนกับสดุดีหลายๆบทซึ่งเป็นบทคร่ำครวญซึ่งเราก็ไม่อยากใช้คำนี้แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ เราบ่น เราต่อว่า เรามีคำถามกับพระเจ้า ทำไมมากมาย ฮาบากุกมี2คำถาม ที่ถามพระเจ้าคำถามแรกฮาบากุกถามในบทที่1เปิด หนังสือฮาบากุกมาก็ พบเลยนะคะ สังคมอิสราเอลเลวร้ายเพราะว่า คนอิสราเอลทอดทิ้งโทราหรือว่าทอดทิ้งพระวจนะของพระเจ้าที่ใดที่ไม่มีการเผยธรรมที่นั่นก็ ล่มสลายนะคะมี สภาพสังคมที่แย่มาก อยุติธรรมผู้นำช่อฉนแล้วก็ไม่รับผิดชอบคำถามก็คือ ในสถานการณ์อย่างเงี้ย พระเจ้าไม่ทำอะไรเลยเหรอ พระเจ้าดูไหมอะพระเจ้ามองไหมพระเจ้าเห็นหรือเปล่า พระเจ้าไม่ทำอะไรเลยเหรอท่านคร่ำครวญว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จะต้องร้องทูลขอความช่วยเหลือนานเพียงใดพระองค์จึงจะสดับเสียง หรืออีกนานเพียงใดที่ต้องร้องต่อพระองค์ว่าโหดร้าย แต่พระองค์ไม่ทรงมาช่วย เหตุใดพระองค์ให้ข้าพระองค์มองดูความอยุติธรรม เหตุใดพระองค์ทนต่อความผิดความพินาศความโหดร้ายอยู่ต่อหน้าต่อตาข้าพระองค์ มีการต่อสู้การแข่งแย่งมากมาย กฎหมายเป็นอัมพาตความยุติธรรมไม่ปรากฏ คนชั่วล้อมกรอบคนอธรรมจนความยุติธรรมถูกบิดเบือนไป จริงเมื่อข้าพเจ้าอ่านตอนนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจและคิดว่าโอ้นี่มันเป็นปี 2,500 ปีก่อนหน้านี้ในชีวิตของฮาบากุกหรือว่ามันเป็นปัจจุบันนี้ที่เราเมื่อเปิดทีวีเมื่อดูไลน์เมื่อดูข่าวสารเราก็พบว่าในสัปดาห์ที่ผ่านไป หรือหลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีที่ผ่านไปสังคม 2,500 ปียังคงเป็นสังคมปี 2023 แล้วก็คิดว่า พระเจ้าประเสริฐ พระองค์ต้องทำอะไรสักอย่าง ฮาบากุกข้องใจ พี่น้องข้องใจไหมคะ ข้าพเจ้าข้องใจมาก เหตุการณ์สะเทือนขวัญต่างๆที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่ผ่านมาระบบการเมืองการปกครองสภาพสังคมหรือสภาพของการระบบการศึกษาการสาธารณสุขสิทธิต่างๆไปจนถึงสิ่งแวดล้อมสิ่งนี้ไม่ไกลจากตัวของเราแล้วก็มันตั้งคำถามได้หมด พระเจ้าแสนดี พระองค์อยู่ที่ไหน เข้ามาใกล้ชิดกับตัวเรามากขึ้นเมื่อเราแต่ละคนก็สัมผัสกับความเจ็บป่วยของตัวเองหรือของคนในบ้าน ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความหวังที่มันเหมือนกับ มันมีนิดหน่อยนะแต่ว่ามันก็ถูกดับลงไป สิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่เป็นจริงเป็นจังในชีวิตของเรามากแล้วก็เราแต่ละคนก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เหล่านี้ พระเจ้ารู้ดีพระองค์รู้พระองค์รักพระองค์ต้องสนใจบ้างสิ แต่ พระองค์ไม่ทำอะไรบ้างหรือนี่เป็นคำถามแรกของฮาบากุก พระเจ้าตอบฮาบากุก ต่อเลยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ากำลังทำบางอย่างนะ พระองค์กำลังทำบางอย่างแต่ว่า จะไม่มีใครเชื่อ พระองค์เปิดเผยกับฮาบากุกว่าใน 2,500 ปีที่แล้วนะคะว่า พระเจ้าจะให้กองทัพบาบิโลนมาขนาบความอหังการและความชั่วร้ายของอิสราเอลหมายความว่าทัพบาบิโลนเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นนะมันจะกรีธาทัพเข้ามามันโหดร้ายเต็มศักยภาพมันรุกรานมันกวาดต้อนชนชาติแล้วชนชาติเล่าอย่างเหี้ยมโหดไปมันเอาเบ็ด เกี่ยวที่จมูกแล้วก็ดึงไปมัน อย่างกับหว่านแหแล้วก็พาคนไป สิ่งนี้จะมาถึงอิสราเอล ฮาบากุก คอยดู พระเจ้าไม่ได้นิ่ง พระองค์ทรงทำพระราชกิจตลอดเวลา เราอาจรู้เราอาจไม่รู้เราอาจไม่เชื่อเราอาจไม่สังเกตเราอาจไม่เข้าใจใน การทำงานของพระเจ้า แต่ถ้าเราเชื่อเราสังเกต เราพยายามเข้าใจเราจะพบว่าพระเจ้ากำลังทำไม่ใช่บางสิ่งบางอย่างนะคะทำหลายสิ่งหลายอย่าง กับทุกคนกับทุกสถานการณ์ เมื่อเราอ่านหนังสือโยบ เรารู้ว่าโยบพบการทดลองจากมารโดยการอนุญาตของพระเจ้าแต่ว่าโยบเองไม่รู้ว่า จู่ๆทำไมสูญเสียลูกจู่ๆทำไมทรัพย์สินหายไปหมดจู่ๆทำไมร่างกายถึงเจ็บปวดเขาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเพื่อนๆก็ไม่รู้เพื่อนๆก็มาอยู่เคียงข้างโยบปลอบโยนเขาแล้วก็ หาสาเหตุไม่ได้ในที่สุดเท่าที่สติปัญญาของเพื่อนจะมีเท่าที่ความเข้าใจจะจำกัด ก็ให้เหตุผลตามที่เข้าใจตามความจำกัดเหล่านั้นซึ่งพระเจ้าบอกว่าไม่ถูกต้อง แต่ในเรื่องนี้พระเจ้าได้มีข้อตกลง กับ มารไว้ ซึ่งโยบไม่รู้ และในเรื่องนี้พระเจ้าไม่ได้ปล่อยมือของพระองค์จากโยบเลยจนในที่สุดโยบต้องสารภาพกลับใจและยอมรับว่าตัวเอง จำกัดจริงๆและยอมจำนนต่อความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า บางทีก็ไม่ทันใจใช่ไหมคะ แต่มันทันเวลาเสมอเป็นวลีที่เตือนใจเราได้มากทีเดียว พระเจ้า ทำหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในชีวิตของเราแน่นอน คำตอบนี้โยบพอใจ คำตอบนี้ฮาบากุกพอใจไหมคะ พี่น้องว่าฮาบากุกจะพอใจไหม ฮาบากุกไม่พอใจไม่พอใจเพราะอะไรฮาบากุกไม่พอใจแล้วก็ถามเป็นคำถามที่สองว่า พระเจ้าเอาง่ายๆอิสราเอลน่ะดีกว่าบาบิโลนตั้งเยอะ ทำไมให้คนชั่วมาทำลายเรา ทำไมให้คนชั่วมาตีสอนเรา ทำไมให้คนเหล่านั้นที่มันไม่ได้ดีกว่าเราเลยแบบมาเป็นตัวอย่างแก่เรามาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเรา สำหรับชนชาติอิสราเอลคนต่างชาติก็ไม่ดี ไม่โอเค เราเป็นลูกที่รักนะพระเจ้า เราต้องพบกับความเลวร้ายขนาดนั้นจากมือของบาบิโลน มันไม่ยุติธรรม และอีกประการหนึ่ง ถ้าหากว่าพระองค์ทรงทำอย่างนั้นคนที่ชอบธรรมคนที่ไม่รู้อิโนอิเนก็ต้องพลอย เสียหายไปด้วยเจ็บปวดไปด้วย ทำไมพระองค์ส่งหนามเข้ามาในเนื้อของเรา ทำไมส่งคนอธรรมเข้ามาเดินอยู่เคียงข้างชีวิตของเรา แล้วก็เป็นหอกข้างแคร่ให้กับเรา ทำไมทำให้ชีวิตเรายุ่งยาก ทำไมมันเจ็บปวดแล้วก็ลำบากแบบนี้ เรามั่นใจพระเจ้ายังทำพระราชกิจแต่เราไม่เข้าใจว่าพระองค์ทำด้วยวิธีไหน และถ้ามันเป็นวิธีที่เราไม่พึงใจ คำถามก็เกิดขึ้น แน่นอน คำถามนี้มาถึงฮาบากุกและก็มาถึงเรา พระเจ้าตอบ แต่เราดูยอห์นบทที่11ก่อน ยอห์นบทที่11เป็นเรื่องราวของครอบครัวมารีมาธาและลาซารัส ลาซารัสป่วยหนัก เขาใกล้จะตาย พระเยซูอยู่อีกเมืองหนึ่ง มารีมาธาพี่สาวน้องสาวส่งคนไปหาพระเยซูบอกว่า พระเยซูลาซารัสป่วยหนักพระองค์ไปหาพระองค์มาที่บ้านเราหน่อย พระคัมภีร์บอก พระองค์รักครอบครัวนี้ พระเยซูบอกว่า นี่ไม่ตายหรอก นะเดี๋ยวยังไม่ไป แล้วผ่านเวลาผ่านไป4วัน พระเยซูก็ไปถึงที่บ้านของมารีมาธาและก็ลาซารัสนั้น ปรากฏว่าเขาเอาลาซารัสฝังไว้ที่อุโมงค์เรียบร้อยแล้ว4วันก็คือแบบตายจริงๆคำถาม ไม่ใช่คำถาม คำพูดของมารีและก็มาธาบอกว่า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องก็คงไม่ตาย พี่น้องสะเทือนใจไหม ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราถ้าพระองค์เพียงแต่จะคลิกถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ด้วยถ้าพระองค์เพียงแต่จะจัดการถ้าพระองค์เพียงแต่จะอวยพรถ้าพระองค์เพียงแต่จะสนใจน้องก็คงจะไม่ตาย ในเรื่องนี้มีบันทึกสั้นๆคำประโยคสั้นๆว่าพระเยซู ทรงพระกันแสงพระองค์ร้องไห้ และในที่สุด พระองค์ทรงเรียกลาซารัสให้เป็นขึ้นลุกออกมาจากอุโมงค์ เหตุการณ์นี้เป็นจุดสิ้นสุดความอดทนของผู้นำศาสนาในสมัยของพระเยซูและพวกเขาตัดสินใจว่าจะวางแผนฆ่าพระองค์ กระบวนการที่เนิ่นช้าความเจ็บปวดของครอบครัวการเป็นขึ้นมาจากความตายของลาซารัสล้วนแต่เป็นพระประสงค์ของพระบิดาที่มีต่อพระเยซูคริสต์ ต่อครอบครัวเพื่อนที่รักต่อชาวยิวรอบข้างและก็ต่อผู้นำศาสนา ทุกอย่างมุ่งไปสู่การเชื่อฟังขั้นสูงสุดของพระบุตร เป้าหมายคือบอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาแต่ลาซารัส ตายจริงๆกว่าที่จากความตายไปถึงการเป็นขึ้น ความเจ็บปวดมันทวีขึ้นมากขนาดไหน แต่นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมและก็วางแผนไว้สำหรับชีวิตของพระเยซูคริสต์และก็ผู้คนรอบข้างและก็เช่นกันกับชีวิตของเราหากไม่มีเรื่องนี้การก้าวสู่กางเขนด้วยการตัดสินใจว่าจะไปจริงๆและผู้นำศาสนาจะตัดสินใจว่าวางแผนฆ่าจริงๆนั้น ก็อาจจะเนิ่นช้าออกไป แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นแบบไหนคำตอบของพระเจ้าที่มาถึงฮาบากุกและก็มาถึงเราทั้งหลาย ในเวลานี้ก็คือแต่คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ แต่คนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ความกลัว สังคมทำให้เรากลัวใช่ไหมคะ แต่เราต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อและก้าวต่อไป จะเป็นอย่างไรต่อไปยังไง ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องเต็มไปด้วยความเชื่อ จริงๆความเชื่อในฮาบากุกนี้นะคะ มีความหมายอีกความหมายหนึ่งแปลว่าความสัตย์ซื่อด้วย ความสัตย์ซื่อด้วยเพราะฉะนั้น ทั้งความเชื่อและก็ความสัตย์ซื่อที่เรามีต่อพระเจ้าต้องเป็นเกราะกำบังเป็นฐานของชีวิตของเราที่เราจะต้องก้าวไปในฐานนี้ในจุดนี้จากจุดนี้ พระเจ้าตอบฮาบากุกมากไปอีกว่า แม้ว่านะพระเจ้าใช้บาบิโลนชนชาติที่โหดร้ายมาเป็นไม้เรียวขนาบอิสราเอลแต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้ารับรองการกระทำของพวกเขาแม้ว่ามีคนมีอำนาจแม้ว่ามีสิ่งต่างๆเข้ามารุกรานในชีวิตของเราแม้ว่าระบบต่างๆมันเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค พระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระองค์รับรองความไม่โอเคเหล่านั้น แต่พระเจ้าใช้พวกเขาในช่วงเวลาหนึ่งและในที่สุด บาบิโลนเองจะถูกพิพากษารวมทั้งชนชาติทั้งหลายระบบทั้งหลายผู้คนทั้งหลายที่มีแนวการกระทำเหมือนกับบาบิโลน ทุกคนต้องถูกพิพากษา ในฮาบากุกบทที่2นะคะกล่าวถึง5วิบัติ ที่จะเกิดขึ้นเป็นพฤติกรรม ของบาบิโลนของชนชาติประหนึ่งบาบิโลน พฤติกรรมแห่งการเอารัดเอาเปรียบทางเศรษฐกิจ ความมั่งคั่งบนหยาดเหงื่อของคนอื่น การใช้แรงงานทาสข่มขู่คนที่ด้อยกว่าอย่างโหดร้ายและไม่ได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม ความเมามายของผู้นำที่ไร้ความรับผิดชอบและผิดศีลธรรมทางเพศอย่างดกดื่น และการนมัสการรูปเคารพซึ่งไม่เป็นแต่เพียงรูปเคารพที่เป็นหินและไม้แต่หมายถึงอำนาจเงินทอง ตำแหน่ง ก็ได้กลายเป็นรูปเคารพ และประชาชนในชาติตกเป็นทาสภายใต้การนำ และการปกครองที่อยุติธรรมแบบนี้ แบบแผนการปกครองของบาบิโลนเช่นนี้กระจายสู่ บาบิโลนเล็กๆๆๆๆอื่นๆทั่วโลก และพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้สัก คนหนึ่งลอยนวล พระเจ้าจะไม่มองข้ามความบาปใด แม้ดูเหมือนว่าคนอธรรมกำลังรุ่งเรืองขึ้นและคนชอบธรรมกำลังยอบแย่ไป คนอธรรม กำลัง อยู่ด้วยความสุขชื่นชม และคนชอบธรรมกำลังตรอมตรม มันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าหดมือของพระองค์ เมื่อพระเจ้าตอบฮาบากุก บทสุดท้าย ฮาบากุก หันกลับจากคำโอดครวญมาเป็นบทเพลงแห่งการไว้วางใจ ตระหนักถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าการครอบครองของพระองค์เหนือทุกสิ่ง และพระสัญญาที่จะช่วยกู้ให้รอดกำจัดความชั่วร้ายและช่วยผู้ทุกข์ยากและนำความอยุติธรรมความยุติธรรมมาให้ นี่เป็น สิ่งที่ฮาบากุกเป็นความหวังของฮาบากุกชีวิตของเราล้วนแวดล้อมไปด้วยสถานการณ์จริงที่ท้าทายทดสอบและก็ทดลอง หนักเบาต่างกันต่างวาระ ทุกคนล้วนแต่พบเจอ แต่ว่าฮาบากุกมีข่าวดีบอกกับเรา พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานที่จริงใจของเราทุกรูปแบบ พระองค์ต้องการให้เรา คุยกับพระองค์สื่อสารกับพระองค์บอกพระองค์ในแบบจริงๆไม่ว่าเราจะสับสนเราจะสงสัยเราจะสิ้นหวังเราจะข้องใจเราจะโอดครวญหรือเราจะชื่นชมยินดี คำอธิษฐานของเราควรตรงและจริงต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะยังไงเราก็ซ่อนพระองค์ไม่พ้นและแม้แต่ก่อนที่เราจะคิดพระเจ้าก็รู้ก่อนที่เราจะพูดพระเจ้าก็ทราบ พระเจ้ายังคงควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง แม้ปรากฏว่าคนชั่วร้ายและสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะทวีขึ้นพี่น้องอย่าประหลาดใจกับเรื่องความชั่วร้ายทวีขึ้นพระคัมภีร์บอกเราเตือนเราและก็สอนเราเสมอ เราจะเข้าสู่ยุคแห่งความชั่วร้ายที่มากขึ้นมากขึ้น แต่พระเจ้าไม่ได้มองข้ามความบาปเหล่านั้นเลยพระองค์จะจัดการทุกอย่างแน่มันดูช้าไม่ทันใจแต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนและพระเจ้าผู้ที่เต็มไปด้วยความรักและการเอาใจใส่พระองค์ควบคุมอยู่เหนือทุกอย่าง พระองค์ทำหลายอย่างในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นในโครินธ์ก็เป็นบทที่อาจารย์เปาโลเขียนก็ให้กำลังใจเรามากเหตุฉะนั้นรอบตัวของเรามันเป็นยังไงก็ตามเหตุฉะนั้น เราจึงไม่ย่อท้อแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นกำลังจำเริญขึ้นใหม่ทุกวันเพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้ แม้ว่าเรามีความหวาดหวั่นมากเหมือนกับฮาบากุกบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าฮาบากุกเมื่อได้ยิน เสียงท้องสะเทือน ปากสั่นกระดูกก็ผุพัง ฮาบากุกบอกว่าข้าพเจ้าคอยวันแห่งความลำบากอยู่เงียบๆคือวันที่ประชาชนจะมาบุกรุก จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า จงนิ่งเสียในสถานการณ์ที่ สับสนของเราจงนิ่งเสียในสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้จงนิ่งเสีย พระเจ้าทำให้ฮาบากุกเข้าใจมากขึ้นเมื่อพระองค์เปิดเผยว่าในอดีตรำลึกซิฮาบากุก การอพยพออกจากอียิปต์นั้นที่ทะเลแดงนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนพระเจ้าปกป้องขนาดไหน พระบัญญัติ ที่ภูเขาซีนายนั้นพระเจ้าดูแลอวยพรและก็รักและก็ควบคุมขนาดไหนการที่พระเจ้าให้ดวงอาทิตย์หยุดนิ่งเพื่อโยชูวาและกองทัพของพระองค์ขณะที่ต่อสู้กับกษัตริย์ทั้ง5แห่งอาโมไรต์นั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนให้รำลึกถึงพระราชกิจในพระคุณของพระราชกิจแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ทำกับชีวิตของเราตลอดกี่ปีคะ50 ปี30 ปี70 ปี60 ปีที่ผ่านมาตลอดชีวิตของบรรพบุรุษของเราที่ผ่านมา พระเจ้าไม่เคย หลอกลวงเราและไม่เคยทอดทิ้งเราปัจจุบันตลอดไปนั้น อีกตอนหนึ่งที่เป็นกำลังใจสำหรับเราและเป็นความหวังใจที่แน่นอนสำหรับเราคือใครจะให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ ใครจะให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้สูงหรือลึกหรือ ฤทธิเดชทั้งหลายหรือแม้กระทั่งความตายก็ไม่อาจที่จะทำให้เราขาดจากความรักของพระเยซูคริสต์ได้ สุดท้ายนะคะ ฮาบากุกตระหนักว่า มันมาถึงจุดที่ฮาบากุกตระหนักว่า แหล่งพลังขุมพลังที่แท้จริงของท่านอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ทรัพย์สมบัติไหมมันอยู่ที่พระพรที่เรา โหยหาไหมมันอยู่ที่สิ่งที่เรา ครอบครองไหมมันอยู่ที่หรือแม้แต่มันอยู่ที่จิตใจที่เข้มแข็งของเราไหมมันอยู่ที่กำลังกายที่เราแบบโห ฝ่าฟันไปได้หรือเปล่า แหล่งกำลังของฮาบากุกอยู่ที่พระเจ้า เพราะว่าในที่สุดแล้วยังไงก็ต้องไปเป็นเชลย ยังไงก็ต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก ยังไงก็ต้องผจญกับปัญหาและก็อุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในชีวิต อย่างไรก็ตามเราต้องเผชิญสิ่งเหล่านั้น แหล่งกำลังของเรามาจากพระเจ้า พระองค์ยังทรงเป็นผู้นั้นที่จะช่วยเหลือและก็มีพระหัตถ์ มาถึงเราเสมอพระองค์ยังคงเป็นผู้นั้นที่จะตอบคำถามของเรา อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และเหมือนกับฮาบากุก แม้ว่าไม่มีอะไรเป็นไปอย่างที่ใจคิด จะยังร่าเริงเปรมปรีหรรษาชื่นชมในพระเจ้าจะยังเต็มอกเต็มใจเชื่อวางใจและก็รับใช้พระองค์ต่อไปพระองค์เป็นกำลังพระองค์จะทรงทำให้ย่างเท้าของเรามั่นคงเหมือนดั่งกวางตัวเมียที่ ไต่อยู่บนหน้าผาอย่างมั่นคง และสุดท้ายบทเพลงแห่งความเชื่อวางใจมันยอดเยี่ยมมากและก็หนุนใจเราอย่างมากจากบทอดครวญนั้นกลายเป็น ความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเราอ่านด้วยกันดีไหมคะ1 2 3แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน องุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนาไม่ได้เกิดอาหาร ฝูงสัตว์ขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเยโฮวาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงกระทำเท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยและรักษาเราทุกคนที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความเชื่อ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าสถานการณ์แห่งชีวิตรอบข้างจะเป็นอย่างไรก็ตาม ข้าพระองค์ทั้งหลายขอยินดี ขอร่าเริง ขอชื่นชม ขอยกย่องพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ว่าพระองค์จะทรงโปรดนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ตลอดชีวิต และขอเชื่อ ในแผนงานแห่งสวัสดิภาพของพระองค์ ว่าพระองค์จะทรงโปรด จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ สำหรับชีวิตปัจจุบันนี้ สำหรับพรุ่งนี้ที่ไม่แน่นอน และสำหรับแผ่นดินเบื้องหน้า ในแผ่นดินของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดหนุนชูกำลังข้าพระองค์หลายแต่ละคนขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่โลก ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้องเอาใจใส่ ครอบครัวชุมชนสังคมหน้าที่การงาน ความเจ็บป่วยความเจ็บปวดทั้งหลายการเยียวยาข้าแต่พระบิดาเจ้าขอประทานสรรพของดีกำลังปัญญาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสามารถฝ่าฟันและมี มือแห่งการช่วยเหลือ พระพรแห่งการโอบอุ้มของพระองค์พระคุณ ที่เต็มล้นของพระองค์ไปถึงบรรดาผู้คนที่ทุกข์ยาก ที่เจ็บปวดเช่นเดียวกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอคริสตจักรของพระองค์ได้รับการอวยพรเป็นหลักเป็นรากแห่งความจริงเป็นเกลือและแสงสว่าง ที่จะนำพระพรของพระองค์สันติสุขของพระองค์ความรอดของพระองค์ไปถึงผู้คนกว้างไกลฝากชีวิตข้าพงหลายทุกคนมอบซึ่งกันและกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน